ค่ะเฟิร์นสุธินีกฤษณคุปค่ะ กับรายการ Pet Lover แบบว่ารักเวอร์ในวันหยุดสบายๆแบบนี้นะคะ สิ้นปีแล้วนะคะ แน่นอนเฟิร์นก็จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสัตว์เลี้ยงที่ใครหลาย ๆ คนยังไม่เคยรู้จักมาก่อน ถ้าพูดถึงการซื้อขายสัตว์เลี้ยงนะคะเฟิร์นว่าคุณผู้ชมก็คงจะนึกออกว่าจะต้องเป็นที่จตุจักรแน่นอน และตอนนี้เฟิร์นก็อยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรแล้วนะคะ วันนี้เฟิร์นจะพาคุณผู้ชมไปดูสัตว์เลี้ยงแปลกๆและก็น่ารักมาก ตามเฟิร์นมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
นี่ก็คือพี่โอ๊ตและพี่เบียร์นะคะ เป็นเจ้าของร้าน minizoocafe นะคะ
ครับ
ถามนิดนึงว่าเจ้าตัวเนี้ย คืออะไร คือแมวหรือเสือ
เป็นแมวครับเป็นสัตว์ในตระกูลแมว
ก็คือจริงๆแล้วในร้านของพี่โอ๊ตเนี่ยนะคะ จะมีสัตว์แปลกๆเยอะเลยแต่ว่าวันนี้เราจะมาไฮไลท์ก็คือเป็นแมวป่า
ครับใช่ ใช่
นะคะ เดี๋ยววันนี้จะให้พี่โอ๊ตแล้วก็พี่เบียร์ช่วยให้ความรู้กับเราสักนิดนึงนะคะว่าความเป็นมาเป็นยังไง แล้วก็เริ่มต้นธุรกิจนี้มากี่ปีแล้ว
ก็ เริ่มต้นธุรกิจนี้มันก็ประมาณสัก จริงๆถ้าเริ่มนำเข้าประมาณสัก4 ปีแล้วครับ
อ๋อ คือเป็นคนนำเข้าเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับนำเข้าสัตว์แปลกๆเข้ามาแต่ถ้าเกิดเราเริ่มขายสมัย แรกๆเลยก็เริ่มขายสัตว์เลื้อยคลานนะเมื่อ10 ปีที่แล้ว คือสมัยก่อนเราก็รับเขามาขายอีกทีอะไรเงี้ยยังไม่ได้นำเข้าเองยังไม่ได้เปิดฟาร์ม
แล้วอย่างเจ้าแมวป่าเนี่ยนำเข้ามาจากประเทศอะไรอะคะ
ตัวนี้เป็นแอฟริกาใต้ครับ
และจริงๆแล้วแมวป่าเราเรียกว่าแมวป่าอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วคือเป็นสัตว์ในตระกูลแมวหรือว่าเป็นเสือ เพราะว่าหน้าเขาเนี่ยจะเหมือนเสือมากเลย
เป็นแมวครับตัวนี้เป็นแมวแล้วก็เป็นแมวป่าที่มีขนาดใหญ่ โตเต็มที่เขาประมาณ9
อ๋อ
ถึง 15 โล ก็ถือประมาณอารมณ์หมากลางๆหน่อยอะครับ
9 ถึง 15โล ค่ะ แล้วอย่างนี้คืออายุประมาณกี่ปีแล้วคะ
ตัวนี้3 เดือนครับ
3 เดือน
3เดือนใช่3 เดือนก็ใหญ่เท่ากับแมวตัวเต็มที่แล้วฮะ
แล้วถ้าโตเต็มวัยนี่เขาจะประมาณ กี่กิโลอะคะ ตัวเขาใหญ่มากไหม
อืเต็มที่แม็กซ์สุดมัน15 ถึง 16 โลอะครับ ก็ถือว่าใหญ่
อืม
อันดับต้นๆในกลุ่มแมว
ค่ะเดี๋ยวให้พี่โอ๊ตช่วยพูดถึงลักษณะเด่นของเจ้าแมวป่าหน่อยค่ะ
ครับ จุดเด่นของเขาคือก็จะเป็นหูที่เห็นชัดเจนมันจะมีพู่ขึ้นมาซึ่งในแมวปกติมันไม่มี
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มันจะมี marking หน้าแบบเนี้ยครับที่มีหูดำหน้าดำอะไรเงี้ยครับคือพวกนี้มันช่วยพราง เขาเรียกว่าอะไรพรางแสง เวลาเขามองเห็นในที่โล่งเนี่ยเขาสามารถเห็นได้ชัดกว่าคนปกติหรือสัตว์ชนิดอื่นเนี่ยแถบตรงเนี้ยครับช่วยพรางแสง
ค่ะ
นะครับแล้วก็เมื่อโตเต็มที่เนี่ยเขามีขนาดตัวที่ใหญ่
อืม อืม
ใหญ่ประมาณหมาพันธุ์กลางๆพวกบีเกิลพวกอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งน้ำหนักตัวเขาก็เต็มที่ประมาณ 15-16 โลอายุจริงๆอายุโตเต็มวัยประมาณปีกว่าๆครับแต่อายุไขเขาอายุยืนเหมือนกันประมาณ15 ปีได้ครับ
อืม
หูตรงเนี้ยผู้ตรงเนี้ยมันมีหน้าที่โดยการแบบ รับเขาเรียกว่าอะไรรับ คล้ายๆประสาทสัมผัสอะครับมันจะรับพวกลมพวกอะไรอย่างเงี้ยทิศทางลมอะไรเงี้ยเพื่อใช้ในการล่าเหยื่อ
อ๋อ ค่ะ
ครับอันนี้คือสำคัญ
จับหน่อยตัวนี้ชื่ออะไรอะคะ
เบอร์กินครับตัวนี้
เบอร์กิน ไม่สนใจเราเลย
และสำคัญคือถ้าเกิดเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ย เขาจะนิ่งมากคือหมายถึงถ้าเกิดเราเพาะในที่เลี้ยงแล้วก็เลี้ยงเขาตั้งแต่เล็กๆครับเขาจะนิ่งมาก
ค่ะ
ผมว่านิ่งกว่าแมวเพราะว่าแมวบางตัวคือจับแล้วมันจะ หนีวิ่งหนีอะไรเงี้ยครับแต่นี่คือนี่อยู่เป็นชั่วโมงได้เลย
แล้วเท้านี่ใหญ่มากนะคะ
ใช่ครับอารมณ์เหมือนเสือครับ
นุ่มมาก เท้ามันใหญ่กว่าแมวปกติ ใช่ แล้วอันนี้นี่คือสามารถเพาะพันธุ์ได้เองไหมคะพี่ยศ
จริงๆในเมืองไทยเนี่ยยังเพิ่งเริ่มต้น
อืม
เพราะว่ามันยังใหม่กับเมืองไทยอยู่แต่ว่าทางต่างประเทศอย่างเช่นแอฟริกาหรือว่าทางอเมริกาเนี่ยเขาสามารถเพาะพันธุ์ได้แล้วแล้วก็สามารถ
อืม
cross คือไฮบริดผสมกับแมวบ้านได้ด้วย
อืม
นะฮะ
โอ้เยี่ยมเลยแล้วก็อาหารการกินนี่เป็นยังไงคะแตกต่างจากแมวทั่วไปไหมคะ
ไม่ต่างกันมากคือจริงๆธรรมชาติเขาก็จะเป็นนักล่าทั่วไปก็คือกินนกกินหนู
อืม
กินสัตว์เลื้อยคลานทั่วไปแต่ว่า พอเราปรับให้เข้ามาอยู่ในที่เลี้ยงก็คือเหมือนหมาเหมือนแมวทั่วไปเนี่ยแหละคือเราให้กินอาหารเม็ด
ค่ะ
นะครับแต่เราอาจจะเสริมพวกเนื้อสัตว์บ้างหรือนม
อืม
ให้เขากินบ้างแค่นั้นเองแต่หลักๆคือเราให้กินอาหารสำเร็จรูปแต่ว่าเราเน้นเกรดที่มันมีคุณภาพหน่อยแค่นั้นเอง
ที่อยู่อาศัยอะค่ะก็คืออยู่ในกรงหรือว่าเราควรจะปล่อยเขาหรือว่าเราควรจะเลี้ยงเขายังไงมันมีการเลี้ยงที่แบบเราฝึกเขาให้มาเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านนะคะ
คือแมวพวกนี้ส่วนใหญ่ถ้าคนที่เอาไปเลี้ยงคือเขาส่วนใหญ่เขาปล่อยเลี้ยงในบ้านเขาจะไม่ขังกรงนะเพราะว่าด้วยความว่านิสัยเขานิ่งๆแบบนี้เขาจะไม่ดื้อไม่ซนนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะปล่อยในห้องนอนห้องนั่งเล่นให้เขาเดินทั่วไปครับเป็นอิสระ
อืมคือนิสัยนี่คือจะไม่ค่อยมีนิสัยของความเป็นสัตว์ป่าแล้วใช่ไหมคะ
อย่างถ้าตัวนี้เนี่ยไม่เหลือเลยค่ะก็คือเป็นแมวปกติทั่วไปอยู่บ้านเราก็ปล่อยของเขาอึฉี่ในกระบะทรายเหมือนแมวปกติเลยก็คือเอาง่ายว่าเลี้ยงเป็นแมวตัวหนึ่งมีข้อต่างอย่างเดียวคือเรื่องไซส์เรื่องขนาดที่ใหญ่กว่าแค่นั้นเองค่ะ
อืม แล้วอย่างมีข้อแนะนำอะไรเกี่ยวกับถ้าคนที่สนใจจะเลี้ยงแมวป่าค่ะเขามีพื้นที่จำกัดเนี้ยก็คือได้เหมือนแมวบ้านทั่วไปเลยเนาะ
ก็จริงๆถ้าคืออยากให้เน้นเป็นพื้นที่พอสมควรในการให้เขาได้เดินได้กระโดดได้อะไรเพราะว่า คือจะเป็นแมวป่าหรือแมวบ้านก็ตามก็ควรจะต้องมีพื้นที่ในการออกกำลังกายนึกออกไหมครับคือเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อย่างน้อยควรมีพื้นที่ให้เขาได้วิ่งได้เล่นกับเจ้าของบ้างหรือว่าได้กระโดดเล่นอะไรประมาณนี้ครับมีแสงแดดส่องถึง
อืม
อะไรประมาณนี้ครับ
แล้วอยากจะให้พี่โอ๊ตแบบ ฝากนิดนึงว่าเราควรจะระมัดระวังในเรื่องสุขภาพหรือว่ามีข้อแนะนำในอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยความที่เขาเป็นแมวใหญ่ เพราะฉะนั้นเรื่องกระดูกสำคัญ
ค่ะ
ตั้งแต่เล็กเนี่ยควรจะต้องเสริมแคลเซียมเขาหมายถึงว่าให้กิน คืออาหารในธรรมชาติเนี่ยเขากินอาจจะกินหนูกินอะไรที่มันกินไปทั้งกระดูกทั้งเลือดทั้งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอเราปรับให้กินอาหารเม็ดเนี่ยเราควรจะต้องเสริมแคลเซียมอาจจะเป็นแคลเซียมผงแคลเซียมน้ำหรือในรูปแบบฉีดก็ได้
ค่ะ
นะครับก็คือวิตามินแคลเซียมสำคัญ
อืม
ถ้าเราคิดจะเลี้ยงเขาในเอามาปรับให้อยู่ในที่เลี้ยงก็ควรจะต้องให้ครบ
ค่ะ
ให้มันครบ5หมู่อะไรประมาณนี้ครับ
แล้วส่วนตัวพี่โอ๊ตกับพี่เบียร์เนี่ยทำไมถึง ชอบ ทำไมถึงชอบเจ้าแมวป่าเป็นพิเศษค่ะ
อืมถามว่าชอบแมวป่าเป็นพิเศษไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะคะแต่ว่าชอบเลี้ยงอะไรแปลกๆกันมากกว่าเนอะเวลาเห็นแล้วแบบเฮ้ยตื่นเต้นน่าเลี้ยงจังเลยจะเปิดดูหนังสือเปิดเว็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็แบบสนใจคือด้วยเริ่มแรกก็สนใจกันโดยส่วนตัวอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ แล้วอันนี้คือเป็นรายแรกในประเทศไทยเลยหรือเปล่าคะที่สนใจนำเข้ามา
ที่คาราเคิลผมคิดว่าน่าจะมีเข้ามาก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าเป็นตัวที่เขาไม่เชื่อง
อืม
แต่อย่างเป็นลูกที่นำเข้ามาเนี่ยเราอาจจะคาดว่าเป็นเจ้าแรก แต่ที่สวนสัตว์ผมคิดว่าน่าจะมีเพาะขยายพันธุ์กันอยู่ครับ
อืม ค่ะแล้วถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจที่จะเลี้ยงเจ้าแมวป่าเนี่ยแล้วจะต้องสั่งในช่วงไหนคะหรือว่าถ้าเราสั่งช่วงเนี้ยเราจะได้แมวในช่วงไหนคะพี่โอ๊ต
คือฤดูผสมพันธุ์เขาจะประมาณปีละ1-2 ครั้งแต่ว่าช่วงปลายปีเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาผสมพันธุ์
ค่ะ
ก็ ถ้าจะรับออเดอร์จริงๆก็คือ รับแล้วก็รอสักประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับถึงจะเริ่ม คลอดแล้วก็เริ่มพร้อมที่จะส่งออกได้
แล้วอย่างการที่เขาเป็นแมวป่าเนี่ยธรรมชาติเนี่ยเขาจะต้องมีการเอ็กซ์ไซส์มี activity มากกว่าแมวบ้านทั่วไปดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมีของเล่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นที่ล่ออะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่เราเคยเห็นทั่วไปแล้วก็ชวนเขาเล่นมากกว่าปกติหรือเปล่าคะพี่โอ๊ต
ครับ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าในธรรมชาติเนี่ยเขาจะล่าเหยื่อทุกวัน
อืม
เขาจะไม่เหมือนกับแมวบ้านคือแมวบ้านเนี่ยมันถูกพัฒนามาเป็นแบบเป็นร้อยปีแล้ว ก็คือมันอาจจะต้องไม่ต้องล่าเหยื่อเพราะมันเดินไปมันก็เจออาหารเม็ดก็กิน
ค่ะ
อย่างเปอร์เซียที่เราเห็นบางทีนั่งนั่งนอนนอนอย่างเงี้ยครับคือกิจกรรมเขาไม่มีอะไรมากแต่ว่าอย่างตัวเนี้ยเขายังเป็น
อืม
exoticpet อยู่ก็คือถือว่าเป็นสัตว์ป่าซึ่งนำมาเป็นสัตว์เลี้ยงเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราต้องเลียนแบบกิจกรรมของเขาทุกวันคืออย่างเช่นตอนเช้าเขาต้องออกล่าเหยื่อเนี่ยเราก็ต้องมีอะไรให้เขาเล่นให้เขากระโดดให้เขาวิ่งบ้างให้เขาแบบ ออกกำลังกายครับเขาจะได้แข็งแรงกระตุ้น ความอยากอาหารด้วย
ก็คืออาจจะเสริมแคลเซียมอาจจะให้กระดูกอะไรอย่างงี้ได้
ใช่ใช่เป็นกระดูกป่นหรือไม่ก็
ใช่ให้กระดูก
อะไรก็ได้ค่ะ
เป็นแคลเซียมน้ำวิตามิน
อย่างตอนนี้นี่ให้เป็นแคลเซียมเม็ดเลยค่ะก็ปกติก็ป้อนผสมในอาหารให้เขากินเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อค่ะ อืมเพราะว่าต้องการแคลเซียมมากกว่าแมวบ้านทั่วไปเนาะ
ตัวเขาใหญ่ค่ะ
ค่ะ ค่ะเฟิร์นอยากจะให้พี่โอ๊ตกับพี่เบียร์นะคะช่วยฝากช่องทางติดต่อถึงคุณผู้ชมหน่อยนะคะว่าถ้าสนใจเนี่ยหรือว่าอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเลี้ยงเนี่ยเราจะต้องติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
ก็หลักเอาง่ายๆเลยก็คือเข้าที่ Facebook ก็ได้
ค่ะ
พิมพ์ minizoocafe นะครับ เปิดไปมันจะมีข้อมูลเบื้องต้น
อืม
ราคารายละเอียดอะไรประมาณนี้เราก็จะมีสัตว์ชนิดอื่นด้วยนอกจากแมว
ค่ะ
นะครับเราสอบถามใน inbox ก็ได้
ค่ะ
หรือถ้าใจร้อนโทรมาคุยก็ได้ครับเบอร์โทร 0815674299 ครับผมหรืออีกช่องทางหนึ่งก็ที่จตุจักรเนี่ยนะครับมา
อืม ค่ะ ค่ะ
โซนดีซอย 7 ห้อง
ค่ะ
171 ครับผม
ค่ะยังไงวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่เบียร์แล้วก็พี่โอ๊ตมากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
หลอด Philips LED เราสร้างนวัตกรรมที่ไม่ต้องกังวลเรื่อง UV ความร้อนต่ำ ให้แสงมากและถนอมสายตา